ลวดลายประติมากรรมที่แสดงถึงความละเมียดละเอียดอ่อนของผู้สร้างผลงานจนเป็นที่ประทับใจ ความละเมียดละเอียดอ่อนของการสร้างสรรค์ลวดลายที่แสดงเอกลักษณ์ของท้องถิ่นที่แสดงออกสู่สายตาของผู้ได้พบเห็น ผลงานหัตถกรรมของช่างฝีมือสุโขทัยที่ใครๆต่างชื่นชมยกย่องและอยากครอบครอง เพราะแต่ละชิ้นงานแสดงถึงความตั้งใจของผู้สรรสร้าง ความงามของลวดลายทองคำนำมาเป็นแรงบันดาลใจให้ปราชญ์ท้องถิ่นนำมาประยุกต์ให้เกิดชิ้นงานเครื่องประดับนาฏศิลป์ที่สวยงาม ผสมผสานความละเอียดอ่อนและความใส่ใจทุกขั้นตอนทำให้เกิดการสรรสร้างชิ้นงาน มีความลงตัวสวยงามและทรงคุณค่ายิ่ง รูปแบบของประเพณีในชุมชนที่มีความเชื่อและความศรัทธา สอดประสานจนเป็นวิถีชีวิตที่ยังคงได้พบเห็นได้ในช่วงเวลาสำคัญสำคัญ อาหารหลากหลายรสชาติและรูปแบบ ความละเมียดของการออกแบบรสชาติต่างๆที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ความละเอียดอ่อนของฝีมือในหลากหลายด้าน และรายละเอียดของวิถีชีวิต ชุมชนแห่งนี้จึงมีความโดดเด่นในหลากหลายด้าน อันเป็นผลจากที่ละเมียดและละเอียดอ่อน ใจจะเดิน ใจละเมียดกับรายละเอียดณชุมชนท่าชัยศรีสัชนาลัย